โอเคครับ สวัสดีครับ ชื่อผมรายการเลยก็ ยังไม่มีนะครับ นะ ผมจะสอน การ ดาวน์โหลดไอตัวนี้ ไอตัว เอ่อโหลด โหลดเกม พวกเกม พวกอะไรแบบของเถื่อนๆแบบของอะไรก็ได้นะ นี่นะฮะ มา เดี๋ยวผมขอเข้า Google ไว้ตายนี่ ครับ คู่ครับ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขอโทษนะครับ ทำตามในดูนี่เราเลยนะ ดูทำตามครับ เพราะผมไม่ได้ซื้อไมค์ ผมลืมซื้อไมค์นะ ได้แตะอีกแล้วนะ นะ เออเขียนไปเลยนะ ไอตัวเว็บนี้ก็คือตัวการอัปโหลดเกม อัปโหลดหนังอะไรนะ เออ U นะ U T O R R E N T ครับผม เนี่ย เปิดหน้าจอให้ดู นี่ครับ คือตัวนี้ ที่มีขึ้น R ตัว อีเมลนี่ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ คลิกเข้าไปเลยเนี่ย ตัวเนี้ย ตัวแรกนี่แหละ นะ นี่ มันจะขึ้นหน้า หน้าตาแบบนี้นะฮะ ขึ้นแล้วก็กดตัวนี้ ตัวสีส้ม กดเข้าไปเลย สีส้ม นะ นี่ มันให้มีเลือกนะฮะ การดาวน์โหลดอะไรผมเอากดตัวนี้นะฮะ ตัวนี้นะ ตัวขวาสุดนะ ตัวนี้นะฮะ กดเข้าไปเลยฮะ ตัวนี้นะ โอเคครับ นี่ก็มาถึงปุ๊บก็จะทำการดาวน์โหลดนะฮะ ก็เสร็จละ เรียบร้อยกดเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเลย เปิด นะ ก็รัน
You know, it's easy sometimes to feel like you're powerless.
อ่า
Like when you come out in the streets and you march and you yell.
อ่า รันนะ แล้วขึ้นมา ขึ้นแบบนี้เลย ขึ้นแบบนี้เลย ง่ายๆครับ ตอนแรกมันขึ้นมารูปแบบนี้ รูปแบบนี้ แล้วก็มีอะไรตรงนี้ผมโหลดนะ ก็กดนี่คือการดูการดาวน์โหลด มีเกมอะไรบ้าง อะไรบ้างนะฮะ นะครับ ก็สอน เพียงเท่านี้นะฮะ ก็สวัสดีครับ